สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ รีวิวให้ตามคำขอนะคะ อันนี้เป็นเมนูฝีมือแม่กับข้าวที่บ้าน แต่ว่าวัตถุดิบก็เป็นของ ลูกศิษย์แนะนำมานะคะ ผักหวานป่า ก็จริงๆแล้วก็ เรื่องจริงเลยคือไม่เคยกินเลย แล้วก็มีเป็นแบบนี้ด้วย มีมด มีเม็ด มีผลของมันด้วย แหม มด เม็ด ยุ่งไปหมด ผักเขาบอกผักหวานป่ากับผักหวานบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่นี้น่าจะเป็น ป่าแท้เขาบอกเก็บมาจากหนองยาป้องนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สรรพคุณมากมาย วันนี้ก็เอาสรรพคุณมาบอกกันด้วย เขาบอกว่าใบและยอดป้องกันโรคเบาหวานนะคะ ประโยชน์ของ ผักหวานป่านะ แล้วก็ อะไรนะ ลดไข้นะ เมื่อกี้เท่าที่อ่านดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวว่าไปแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป แล้วก็ลองชิมแล้วกัน อันนี้เมนูนี้เป็นผักหวานป่าผัดน้ำมันหอยนะ แถมกุ้งด้วย เดี๋ยวเราจะชิมแบบเป็นแบบใบๆ แล้วก็เม็ดๆ กินกับข้าวแล้วกันนะคะ จะได้ รู้ถึงรสชาติ รสชาติฝีมือแม่ก็อร่อยอยู่แล้ว บวกกับได้ผักหวานไปด้วย แซ่บจริง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวติดต่อพ่อค้าให้ ของแท้ๆ จากป่าแท้ๆ อันนี้เดี๋ยวลองชิมเป็น ผลของมันดูบ้าง เป็นเม็ดๆ เขาบอกว่าแพงด้วยนะ แพงกว่าเป็นใบอีก เมนูที่เขาแนะนำมาก็หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น แกงส้ม เนี่ย ผัดน้ำมันหอยใช่ไหม แล้วก็มีแกงหอย โห หลากหลายเมนูมากเลย ผัดสตอใส่อะไรก็ดีหมด แล้วบอกใส่ผลก็ได้ เม็ดอร่อยของจริง เฮ้ย อันนี้แม่เคยกินครั้งแรกจริง อร่อยมากจริง นี่ เม็ดเขา เม็ดเขา แล้วเขาบอกว่าแพงด้วยจริงๆด้วย โลละ200ด้วยเขาบอก เป็นใบก็อร่อย ครั้งแรกเลย สิ่งดีๆ ที่แนะนำกัน มันมีประโยชน์ด้วยนะ เราจะหาประโยชน์เพิ่มเติมให้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวนานไปกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่า สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน พอผัดขึ้นมาแล้วมันก็จะหดเหลือนิดเดียวเนาะ แป๊บนะ สักนิดแล้วกันนะคะ เมื่อกี้อ่านไปจนถึง แหม อ่าน รู้เลยว่าไม่มีความรู้ <laughs> ก็ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอ๋อเขาบอกว่าใบและยอดป้องกันโรคเบาหวานเป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งนะคะแล้วก็ ช่วยลดไข้แก้ร้อนในบำรุงร่างกาย ลำต้นแล้วก็รากก็ยังจะใช้เป็นยาแก้ท้องเสียได้ขับลมแล้วก็ถอนพิษไข้นะคะคุณค่าทางโภชนาการก็มีทั้งแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน A วิตามิน B นะคะก็มีใยอาหารแน่นอนแหละอาหารที่เป็นใบก็จะมีใยอาหารนะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยอะไรด้วยแต่รสชาติของ ผักนี่เขาดีจริงๆแล้วเมื่อกี้แม่เป็นคนทำให้ใช่ไหมแม่บอกเฮ้ยพอลงกระทะไปแล้วเฮ้ยมันมีกลิ่นหอมด้วยอะไรเงี้ยแต่คนอื่นอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่เราตื่นเต้นนะเพราะว่าเราเพิ่งเคยได้กินนะกับเมนูนี้เด็ดแล้วก็อร่อยจริง จานนี้ก็คงจะคนเดียวหมดแหละนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวนานเกินไปนะคะเดี๋ยว คนดูไม่จบคลิปนะคะอันนี้เขาใส่กุ้งให้ด้วยไว้แบบว่าเม็ดๆอีกรอบนะ ก่อนไป อันนี้ ดีจริง สมราคาสมคำล่ำลือสนใจติดต่อได้นะคะหรือว่าจะไปที่ Facebook คุณสรสิทธิ์ชุ่มกมลเป็นภาษาอังกฤษไปหาได้โอเคสำหรับคลิปนี้ อร่อยมากของจริงวัตถุดิบดีจากธรรมชาติสด บ๊ายบายค่ะ